สวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมดรนพดลสมยานนทนากุล ที่ปรึกษาทรงคุณวุฒิประจำคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนำพี่น้องเกษตรกรจากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ มายื่นหนังสือร้องเรียนถึงผลกระทบ จากการที่รัฐบาลได้เปิดเจรจานำเข้าเนื้อสุกรจากประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้ามาขายในประเทศไทย โดยที่รัฐบาลเองนั้นยังไม่ได้มีมาตรการรองรับใด ๆ อย่างเป็นรูปธรรม ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรายย่อย เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ถือเป็นยักษ์ใหญ่ที่มีการส่งออกเนื้อสุกรขายมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ด้วยกำลังการผลิตมากถึง สิบสาม ล้านตัน หากเทียบกับประเทศไทยของเรานั้น ที่กำลังการผลิตรวมมีไม่ถึง สอง ล้านตัน จึงเป็นเรื่องยากมากที่เกษตรกรรายย่อยของไทยนั้น จะสามารถปรับตัวได้ในระยะเวลาอันสั้น เพื่อแข่งขันในเชิงของต้นทุนการผลิต และการตลาดกับประเทศสหรัฐอเมริกา ดังนั้นหากรัฐบาลมีการเปิดนำเข้าเนื้อสุกรจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาทุ่มตลาดในประเทศไทยแล้วนั้น เกษตรกรรายย่อยผู้เลี้ยงสุกรที่มีมากเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย ย่อมได้รับผลกระทบ และภาพรวมของตลาดเนื้อสุกรในประเทศไทยที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนล้านบาท อาจล้มละลายลงได้ และท้ายที่สุดอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร หรือ Food Security ของประเทศไทยได้ในที่สุด หากเราพิจารณาในมิติของผู้บริโภคนั้น ในระยะสั้นเราอาจได้ซื้อเนื้อสุกรที่มีราคาถูกลง แต่ในระยะยาวเรากำลังจะต้องเอาสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยไปเสี่ยงกับสินค้าราคาถูกที่มีสารตกค้าง สารเคมีเป็นอันตรายต่อสุขภาพอยู่ในสินค้านั้นๆ ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าเนื้อสุกรในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นยังเป็นประเทศเดียวในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่มีการใช้สารเร่งเนื้อแดงในการเลี้ยงสุกร เป็นสารกลุ่ม เบต้าอะโกนิสต์ เช่นแรคโตปามีน ซึ่งผลจากการวิจัยทางการแพทย์ในปัจจุบันเราพบว่าสารแรคโตปามีนนั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุ ผู้ที่มีปัญหาความดันโลหิตสูง หรือผู้ที่มีปัญหาโรคหัวใจ หากรับประทานเนื้อสุกรที่มีสารเร่งเนื้อแดงตกค้างเป็นจำนวนมาก อาจส่งผลเสียเป็นอันตรายต่อสุขภาพจนถึงแก่ชีวิตได้ จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นั้น ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางมิติด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยนั้น จึงเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนมีความกังวลใจเป็นอย่างมาก และทางสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ รวมทั้งพันธมิตรเครือข่ายสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มสุกร และสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มสัตว์ปีก จึงได้มายื่นหนังสือร้องเรียนข้อกังวลต่อคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ และคณะกรรมาธิการการสาธารณสุข เพื่อมุ่งหวังว่าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้จะเป็นสภาที่มีส่วนร่วมในการหาทางออกให้กับประเทศไทย มีส่วนร่วมในการปกป้องพี่น้องเกษตรกร คุ้มครองผู้บริโภค และหาทางออกให้กับการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ
ผมเป็นตัวแทนของสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ มีเกษตรกรอยู่ในวงจรการเลี้ยงนี่แสนประมาณแสนสี่แสนห้าราย จะต้องเดือดร้อนถ้ามีการนำเข้านะฮะ อันดับแรกเลยอันที่หนึ่งก็คือเราทางสมาคมและผู้เลี้ยงสุกรทั่วประเทศเขาคัดค้านการแก้กฎกระทรวงที่จะให้มีการ ใส่ สารแลคโตฟามินเนี่ยมาในในเนื้อหมูของอเมริกาที่สามารถนำเข้ามาได้นะครับ นี่เราขอคัดค้าน สองก็ขอคัดค้านเรื่อง การ แก้กฎหมายแก้อะไรหลายๆอย่าง เกี่ยวกับเรื่อง ความมั่นคงทางอาหารนะฮะต่อไปจะไม่มีเลยนะครับ แล้วสามก็ขอคัดค้านขอให้ทางภาครัฐทบทวนการนำ การประชุมของโคเด็กครั้งที่ สามสิบ สามสิบห้าฮะให้มาทบทวนแล้วก็คัดค้านตอนนั้นไทยเราไม่ได้คัดค้านต้องต้องกลับมาคัดค้านใหม่นะครับ ครับ ก็หลักใหญ่จะเป็นอย่างนี้ฮะรายละเอียดเดี๋ยวให้คุณหมอท่านเป็นคนแจ้งรายละเอียดครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับกับผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ณัฐวุฒิรัตนวณิชโรจน์นะครับวันนี้ในฐานะเป็นผู้แทนของ ผู้เลี้ยงสุกรและก็สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะครับ ก็อยากจะยืนยันนะครับถึงการคัดค้านการนำเข้าเนื้อสุกรนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบในหลายมิตินะครับ ทั้งกลุ่มของสมาคมและผู้เลี้ยง ทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าประเทศไทยรัฐบาลกำลังอยู่ในช่วง มีการต่อรองภาษีศุลกากรนะครับ Reciprocal Tariff กับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นตลาดส่งออกหลักของเราถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่า หากจะต้องแลกด้วยการนำเข้า เนื้อสุกรซึ่งปนเปื้อนด้วยสารเร่งเนื้อแดง นะครับตรงนี้ เราคิดว่า เราต้องขอคัดค้านนะครับ เนื่องจากว่าในประเทศไทยเนี่ยกฎหมายเรื่องความปลอดภัยของเนื้อสัตว์เรื่องอาหาร ได้ดำเนินการมาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประเทศไทยได้ประกาศเพื่อ เอ่อ ยกเลิกนะครับการใช้สารเร่งเนื้อแดงในในอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรนะครับ เช่นเดียวกันกับอารยประเทศประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศนะครับ สาเหตุเนื่องมาจากว่าสารเร่งเนื้อแดงส่งผลต่อกระบวนการเผาผลาญไขมัน กระบวนการสร้างกล้ามเนื้อ และมีผลข้างเคียงต่อการทำงานของหัวใจในสัตว์ ซึ่งจะส่งผลต่อกฎหมายสวัสดิภาพและการทารุณกรรมของในสัตว์นะครับ รวมทั้งยังส่งผลถึงสุขภาพของประชาชนผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหานะครับ ทั้งเรื่องหัวใจความดันนะครับ หลอดเลือด และยังมีอีกหลายอย่างตามมานะครับ หากเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ลดมาตรฐานของประเทศลงด้วยการอนุญาตให้นำเข้าเนื้อสุกรที่มีสารเร่งเนื้อแดง ก็จะต้องมีการแก้กฎหมายของกระทรวงสาธารณสุข แต่ยังไงก็ตามในประเทศไทยมีกฎหมายอีกหนึ่งฉบับ ซึ่งเป็นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนี่นะครับ ว่าเราไม่อนุญาตให้ใช้สารเร่งเนื้อแดงในการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นประกาศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่หากนำกลับมาใช้อีกก็จะเป็นการถ้าเรานำเนื้อสุกรที่มีสารเร่งเนื้อแดงเข้ามา ก็จะเกิดการขัดกันในทางด้านกฎหมายนะครับ ซึ่งจะส่งผลตามมาส่งผลให้เกิดปัญหาตามมาอีกนะครับ ทั้งนี้สมาคมได้ยื่นหนังสือถึงคณะกรรมาธิการสองคณะได้แก่ คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์และคณะกรรมาธิการสาธารณสุข เพื่อหวังให้ทั้งสองคณะกรรมาธิการนะครับ ได้มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่รับผลกระทบ เอ่อ เพื่อมาหาทางออกร่วมกัน ทั้งนี้สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ มีข้อเรียกร้อง สาม ข้อ ข้อที่หนึ่ง ขอคัดค้านการเปิดตลาดสินค้าสุกร เนื้อสุกรจากประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องจากว่าเนื้อสุกรที่ปนเปื้อนด้วยสารเร่งเนื้อแดง และการนำเข้าเนื้อสุกรจากสหรัฐอเมริกา จะส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ส่งผลต่ออุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกร และส่งผลต่ออุตสาหกรรมต่อเนื่องในห่วงโซ่อุปทานของการเลี้ยงสุกรทั้งหมดของประเทศไทย ซึ่งจะนำมาซึ่งปัญหาทั้งทางด้านความปลอดภัยทางอาหาร ปัญหาทางด้านสังคม และปัญหาทางด้านเศรษฐกิจตามมา ข้อที่สอง เราขอคัดค้านการแก้ไขหรือยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สองร้อยหกสิบเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เรื่องมาตรฐานอาหารที่มีการปนเปื้อน สารกลุ่มเบต้าอะโกนิสต์ ที่ออกตามพระราชบัญญัติอาหารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ข้อที่สาม ประเด็นการงดออกเสียงในการประชุมโคเด็กครั้งที่ สามสิบห้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไทยในฐานะประเทศภาคีจำเป็นต้องยอมรับ มติมาตรฐาน แต่ประเทศไทยยังสามารถ ที่จะใช้สิทธิ์ในการยื่นคำขอสงวนย้อนหลัง เพื่อขอคงกฎหมายทางด้าน Food Safety ของตนเองได้ตลอดเวลา เพราะปัจจุบันประเทศไทยใช้เอกสิทธิ์ในการประเมินความเสี่ยง และอยู่ระหว่างการพิจารณาการกำหนดค่า เอ็ม อาร์ แอล ก็คือค่าระดับการตกค้างสูงที่สุดนะครับ หรือ Maximum Residual Limit นะฮะ ซึ่ง เรามีการรายงานผู้แทนการค้าสหรัฐในที่ประชุมด้านการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา ดังนั้น สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ ขอแสดงจุดยืนและเรียกร้องทั้งสามข้อตามที่กล่าวมาทั้งหมดครับ ขอบคุณครับ
หญิงดรเมตตาเมฆานนท์ในฐานะนายกสมาคมสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกรไทยนะคะที่วันนี้จำเป็นต้องมาเพราะว่าสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสุกรไทยมีหน้าที่ในการดูแลฟาร์มสุกร โดยที่ตามข้อบัญญัติ จี เอ พี หรือ Good Agricultural Practice ซึ่งเป็นข้อบัญญัติแบบ บังคับ กฎเกณฑ์ข้อบังคับที่ฟาร์มสุกรในประเทศไทยจำเป็นจะต้องทำตามนี้และจำเป็นจะต้องมีสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มในทุกๆฟาร์มสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือการควบคุมคุณภาพ สุกรที่ออกมาจากฟาร์มและทำให้สุกรนั้นไม่ได้มีสารตกค้างไม่ว่าจะเป็นสารเร่งเนื้อแดงหรือในส่วนของยาปฏิชีวนะตกค้างหรือใดๆก็ตามเพื่อสุขภาพของผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากมีการนำเข้า เนื้อสุกรจากประเทศที่มีการใช้สารเร่งเนื้อแดงหรือมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของกฎหมายที่เรามีการควบคุมในเรื่องของการไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงในส่วนของสาธารณสุข ก็จะมีผลกระทบต่อ ฟาร์มสุกรและมีผลต่อไปสืบเนื่องจนถึงผู้บริโภคนะคะซึ่งผู้บริโภคในที่นี้เนี่ยก็คือประชาชนโดยทั่วไปซึ่งอาจจะบริโภคโดยไม่ไม่ได้ทราบเลยว่า สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ย ในวันนี้การเลี้ยงสุกรของเรามีการพัฒนาไป เรากำลังอยู่ในระหว่างการทำ compartment เพื่อการส่งออก เพื่อที่เราจะได้ส่งออกสุกรไปยังบางประเทศ ซึ่งเขาพบปัญหาในเรื่องของโรคอหิวาต์สายพันธุ์แอฟริกา เอ เอส เอฟ ทำให้เขาผลิตสุกรไม่ได้เพียงพอสำหรับในประเทศ อย่างเช่นในมาเลเซีย ในสิงคโปร์ ซึ่งเขาต้องการให้เราทำ compartment แต่ประเทศทั้งมาเลเซียและสิงคโปร์นั้น เขามีข้อกำหนดชัดเจนว่าไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดง กลุ่มเบต้าโกนิสหรือใดๆก็ตาม ถ้าเกิดประเทศไทยอยู่ๆเกิดมีการใช้หรือมีการปนเปื้อนสารเหล่านี้ในสภาพการเลี้ยงหรือสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการทำ compartment และการส่งออกก็จะเป็นการตัดโอกาสของเราด้วยนะคะดังนั้นในในสถานะของสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์ม เราจึงขอแสดงจุดยืนที่จะปกป้องนะคะสุขภาพของผู้บริโภคและโอกาสทางอุตสาหกรรมการเลี้ยงสุกรไทย ด้วยการที่ไม่มีการนำเข้าสุกรที่มีสารตกค้างเบต้าโกนิสและไม่มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายใดๆที่จะนำเอาสารตกค้างกลุ่มเบต้าโกนิสกลับมาใช้อีก ขอบคุณค่ะ
สัตวแพทย์สุเมธ ทรัพย์ชูกุลนะนายกสมาคมสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสัตว์ปีกครับ ทุกท่านคงงงนะฮะ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องหมูนะ พูดถึง Food Safety พูดถึงความปลอดภัยด้านอาหาร ถามว่าแล้วสัตว์ปีกเกี่ยวข้องอะไรครับ จริงๆแล้วผมก็ในฐานะผู้บริโภคหมูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมสัตว์ปีกครับ ประเทศที่ซื้อของเราไปเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ใช้สารเร่งเนื้อแดงเลยนั้นถ้าประเทศไทยยอมรับให้มีสารเร่งเนื้อแดงเข้ามาในประเทศ นั่นหมายถึงอะไรครับ หมายถึงความเชื่อมั่นเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าสัตว์ปีกเราจะลดลงไป สัตว์ปีกนี่ ทำเงินรายได้สู่ประเทศไทยปีละแสนล้านนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นี่อีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มันจะกระทบกระเทือนครับ นอกเหนือจากสุขภาพของผู้บริโภคนะครับ ที่แยกแยะไม่ออกหรอกครับว่ามีเนื้อไก่หรือเนื้อหมู หรือเนื้อหมูอย่างเดียวเท่านั้นที่มีแต่สารเร่งเนื้อแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเหมาหมดฮะผู้บริโภค เพราะฉะนั้นนั่นเป็นที่มาครับว่าสมาคมสัตวแพทย์ควบคุมฟาร์มสัตว์ปีกของเราถึงต้องมา ร่วมขอความอนุเคราะห์ท่านคณะกรรมาธิการ ทั้งสองคณะนะครับ ให้ช่วยปกป้องอุตสาหกรรม และก็ สวัสดิภาพของผู้บริโภคของประเทศไทยด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
เ
กัลยาพัฒน์ศิริโรจน์นะคะผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งในฐานะรองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขค่ะก็จะนำเรื่องนี้เข้าวาระวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ เก้าโมงครึ่ง ก็คือตอนแรกที่ได้รับทราบเรื่องร้องเรียนเข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างตกใจมากเพราะนี้เป็นเพราะว่า หมอเนี่ยก็ไม่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะว่าแบบว่าเขามีการใช้สารเร่งเนื้อแดงด้วยสาร beta agonist เนี่ยคือมันจะมีผลโดยตรงต่อหัวใจนะคะทำให้หัวใจเต้นถี่ขึ้นแรงขึ้นแล้วก็น่าจะอันตรายมากๆกับกลุ่มเปราะบางเนาะแล้วก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจด้วยอันตรายกับพวกที่มีพวกโรคทางเดินหายใจพวกหอบหืดนะคะหรือแบบ ซี โอ พี ดี อะไรก็ตามก็เรื่องนี้มีผลต่อประชาชนอย่างแน่นอนนะคะเรา concern มากที่สุดก็คือผลต่อผู้บริโภคฉะนั้นก็เดี๋ยวจะรีบพิจารณาวาระนี้อย่างเร็วที่สุดค่ะก็คือบรรจุเข้าแล้วอาทิตย์หน้าเรียบร้อยค่ะ
ครับผม ก็กราบเรียนทุกท่านนะครับกับผมนายณรงค์เดช บุราณกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการเกษตรนะครับเรื่องผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรจากการเจรจาทางการค้ากับทางสหรัฐอเมริกาเป็นสิ่งที่คณะกรรมาธิการเกษตรเนี่ยทวงถามทางรัฐบาลตลอดมานะครับได้มีการเชิญทั้งทางกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อสอบถามความคืบหน้านะครับสิ่งที่เราถามตลอดเนี่ยก็มีไม่กี่อย่างคำถามแรกก็คือว่าเรามีการเจรจาการค้าโดยแลกเปลี่ยนสินค้าประเภทใดบ้าง เรื่องที่สองคือสินค้าแต่ละประเภทเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหน เรื่องที่สามคือรัฐบาลได้เตรียมมาตรการรองรับไว้หรือยังนะครับจากเท่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้เราจะทราบผลของการเจรจาและว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะคิดภาษีเราที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดหรือ ทางผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยไม่ทราบเลยไม่เคยมีการเรียกพูดคุยเลยว่าข้อตกลงหรือข้อกำหนดในการเจรจาที่จะเกิดขึ้นคืออะไรผมคิดว่าวันนี้ทางรัฐบาลควรเร่งนะครับในการที่จะเรียกผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดเข้าไปพูดคุยนะครับว่าสิ่งที่ไปเจรจามีอะไรบ้างและข้อกำหนดต่างๆที่จะเกิดขึ้นจะส่งผลกระทบอย่างไรและถ้ามีการเจรจาการค้าและตกลงตามนั้นจริงเนี่ยสิ่งใดบ้างที่ทางรัฐบาลจะสามารถช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบได้บ้างนะครับ วันนี้ในส่วนของผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยต้อง บอกว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับผลกระทบมากตั้งแต่เรื่องการระบาดของ เอ เอส เอฟ ในสุกรนะครับแล้วก็เรื่องของหมูเถื่อนนะครับจนปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรรายย่อยกว่า สี่หมื่น สี่หมื่น ครัวเรือนเนี่ยยังไม่สามารถกลับมาทำการเลี้ยงหมูได้นะครับซึ่งก็สูญเสียอาชีพไปเลยดังนั้นอุตสาหกรรมการเลี้ยงหมูในประเทศไทยวันนี้เรียกได้ว่าบอบช้ำราคาหมูเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสองปีที่ผ่านมาราคาแทบไม่ได้ดีขึ้นเลยดังนั้นถ้ามีการเปิดตลาดให้นำเข้าเนื้อสุกรจากต่างประเทศเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลกระทบนะครับในส่วนของภาคการผลิตในด้านปศุสัตว์ของประเทศถ้าปศุสัตว์ได้รับผลกระทบพืชไร่วัตถุดิบอาหารสัตว์ทั้งหมดก็ได้รับผลกระทบวันนี้ข้าวโพดเหลือสามบาทสี่บาทแล้ววันนี้ รำข้าวนะครับจากที่เคยอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบสตางค์เมื่อเช้านี้เหลือแค่ หกบาทยี่สิบสตางค์วันนี้วัตถุดิบอาหารสัตว์ก็ได้รับผลกระทบไปแล้วจากการเจรจาการค้าที่จะมีการนำเข้าข้าวโพดดังนั้นห่วงโซ่การผลิตของประเทศไทยทั้งหมดในภาคการเกษตรเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงจากการเจรจาทางการค้ากับทางสหรัฐอเมริกาดังนั้นรัฐบาลในฐานะผู้ที่รับผิดชอบในการเจรจาควรเร่งที่จะพูดคุยกับผู้ประกอบการทั้งหมดที่จะได้รับผลกระทบและหามาตรการในการช่วยเหลือและรับฟังความคิดเห็นว่าสิ่งไหนที่เรายอมได้สิ่งไหนที่เรายอมไม่ได้เพราะจะทำให้เกษตรกรไม่สามารถกลับมาดำรงชีพได้ไงทางคณะกรรมาธิการเกษตรก็จะรับเรื่องนี้ไว้แล้วก็จะติดตามโดยเร่งด่วนครับขอบคุณครับ